แต่นี่มันสุดพอดีเนาะ
มันสุดมันสุด
เอาไม่เป็นไรลูกอ้อยก็ตักไงตักไปก็ได้
ออยก็เล่นอย่างอื่นก็ได้นี่ลูกออยก็ตักใส่เออออยก็ได้ปลาเนาะก็ได้ถังไงก็แบ่งกันคนละครึ่งไงลูกเออ
อ้อยก็ร่อนทรายก็ได้ ว้า
เออเห็นไหมล่ะก็แบ่งกัน
ได้ปลาตัวใหญ่น่ะ
อืมก็แบ่งกันเลยเห็นไหมล่ะ อืม
นั่นเอาเอา อ่ะ
อืม
นั่นเอาแบ่งไหมแบ่งไหม
น่ะน่ะ
เอาข้างไหนแบ่งเอา เอา
<laughs> ดูไอ้ไอ้ฝุ่นลงไม่ไม่ใคร อ้อยอย่าโรยสูงต่ำๆนั่งเล่นลูกเขาไม่เล่นอย่างนี้เราฟู
วิ่งแล้ววิ่งแล้วนานนาน เอาเร็ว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  อ้าว โอ้นาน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  นี่ดูสายขึ้นเลย โอ้
นี่แน่น่ะ <laughs> ขึ้น <laughs>
อ้าวนานนาน หามาแรงเลย โอ้ เดินไปดูฝั่งโน้นไหมน่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะ
แต่ตรงน้องนี่หรือน้องเขาเล่นกันได้หรือเปล่า ดูฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งนี้จะไม่มีขยะหรือเปล่า
เดินไปเถอะ
มาดูบรรยากาศนะครับ ขยะเต็มไปหมดเลยมันไม่น่าเที่ยวเลย
สงสัยต้องพามาพาลูกมาเที่ยวเองหรือเปล่าพี่ยา
ต้องพามาเองแล้วขยะเยอะมากเลย
ไม่เป็นตาให้เล่นหรอก
ถ้ามีแต่คนดูแลดีกว่านี้หน่อย
ไม่ใช่หรอกใครจะดูแลล่ะ
โอ้ ขึ้นแรงแล้ว เดินเดินเดินไปกับพ่อเลย เอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เอาวิ่งตามพี่ออยไปวิ่งตามพี่ออยแล้วน่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มามามา มานะ โอ้ยเอา เอา ไปเดินไป เอา มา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  เอามามามา เอา
<laughs>
เอาได้ เข้าไปได้สักเล็กเลยนะ
มันตื้นค่ะพ่อพ่อพ่อครับพี่ไอ้
ฮะ อะไร
วิ่งหนีเลย
ฝั่งนู้นมันตื้นนะ เอาเอา เอา อุ้ยนานนานนาน อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย
เออเอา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  เอาลูกหันหลังเอือกใหญ่ถึงเลย
เอา น้ำแรงเลย
เหยียบไปมีแต่พลาสติก <laughs>
เอาถ่ายบ้าง
อะไร
ถ่ายให้
ไอ้มานี่มานี่แล้ว เดินมาทางนี้ลูกไม่ต้องวิ่งหนีดีเลย เอาเอาเอายอมใจนะ
อ๋อ
เอารถจงหายไม่เอาลูกไม่เอา
ออย ออยสนุกไหม สนุกไหม <laughs> น้ำมันไม่สะอาดอะลูก ไอ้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 
พาไปเล่นไกลๆก็ได้พาตรงนี้ทรายด้วย
ไป
ลูกเปียกแล้วก็พาเขาเล่น
ไอ้
เอานี้วางไว้นี่ก่อนนะ
ไอ้ ไอ้ครับ